สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ วันนี้รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ชมนะคะ ก็อยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้เลย เจ้ากระบะ4ประตูนะคะ เกียร์แมนนวลค่ะ ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้ทางบริษัทตั้งราคาขายไว้ที่ 495,000 บาท มาพร้อมกับระยะการใช้งานเพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ จะเป็นโฉมโมเดลของปี 2016 นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้า โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ โคมไฟสวยๆ ใสๆ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวใดๆเลย มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วย โครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง สวยๆ กันแบบนี้เลย ส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ กันชนไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆ มาพร้อมกับทะเบียน 5 กไก่รอเรือ 147 กรุงเทพมหานครค่ะ เรามาดูโครงสร้างด้านข้างกันบ้าง เริ่มที่ซุ้มล้อก่อนเลย ล้อที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยแบบ 5 รูนะคะ จะเป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ สภาพของแม็กก็สวยๆค่ะ ไม่มีเรื่องริ้วรอยใดๆ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใดๆเลยนะคะ สวยๆกันไปเลย มาดูส่วนของซุ้มล้อกันบ้าง ซุ้มล้อหน้าค่ะสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวโช้คยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจน ตัวน็อตเรียงตัวกันสวยงามค่ะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รับรองได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักหรือตัดแต่งตัวถังใดๆเลย รอยคานก็ยังตรงๆอยู่นะคะ ส่วนของด้านข้าง โลโก้ไฮลักซ์เป็นสีบรอนซ์เงินยังเห็นชัดเจนนะคะ กระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ ติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย สวยๆเลย มือจับประตูทั้ง 4 ด้าน จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจกเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ โลโก้ยังอยู่นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน มาดูภายในตัวรถกันบ้าง สำหรับด้านในนะคะ ห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายสีเทานะคะ สภาพของเบาะสวยๆค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดใดๆเลย ยังสวยๆอยู่เลยนะคะสำหรับเจ้า Revo คันนี้ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ยาวๆแบบนี้เลย เพิ่มความหรูให้กับตัวรถนะคะ สวยๆกันเลย ติดตั้งเครื่องเล่นวิทยุ CD AM FM นะคะ เป็นระบบ Android ค่ะ สามารถเสียบช่อง AUX แล้วก็ USB มาพร้อม แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนปรับระดับ 4 ระดับแบบนี้เลย มาพร้อมกับเกียร์ แมนนวลค่ะ สภาพของเกียร์ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆสวยงามค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดใดๆเลย หัวเกียร์จะหุ้มด้วยหนังนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ตรงกลางมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้1ช่องนะคะ เบรกมือเป็นแบบเบรกมาตรฐานปรับถนัดมือค่ะ ที่พักแขนจะเป็นผ้านะคะ มีช่องเก็บของให้ลึกๆ1ช่องเลย มาดูส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยลูกค้าจะได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยนะคะ สะดวกสบายเลย หน้าจอเรือนไมล์แบบนี้ สวยๆเลยนะคะ สภาพของเบาะสวยงามค่ะ มาดูตัวน็อตซอกประตูรถกันบ้าง เดิมๆเลยนะคะ ทั้งคันเลย น็อตยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะ น็อตไม่มีบิ่น โครงสร้างทุกอย่างยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ น็อตทุกตัวสังเกตได้เลยว่าไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบไม่มีรอยแกะรอยเกาค่ะ โครงสร้างเขาเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ มาดูส่วนของแผงประตูกันบ้าง แผงประตูก็จะเป็นสีดำเช่นกันค่ะ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นแถบยาวๆแบบนี้เลย ตัวเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอ ส่วนของแผงประตูนะคะ สามารถ ปรับกระจกนะคะ ได้ที่แผงประตูนะคะ มีตัวเปิดปิดกระจกอัตโนมัติมาด้วย เซ็นทรัลล็อก แล้วก็ตัวปรับกระจกขึ้นลงนะคะ อัตโนมัติทั้ง4ด้าน ควบคุมโดยคนขับนะคะ ติดตั้งลำโพงคู่หน้าตัวใหญ่ๆมาให้แล้ว1คู่ มีช่องวางแก้วน้ำแก้วน้ำขวดน้ำให้1ช่องนะคะ โครงสร้างเขาเดิมๆแท้ๆเลยทั้งคัน สวยๆค่ะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงามนะคะ มาดูส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง เริ่มที่แผงประตูกันก่อนเลย แผงประตูก็จะมีลำโพงมาให้1คู่เช่นกันนะคะ แผงประตูสามารถปรับกระจกได้1ด้านนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลย แผงประตูไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆ ตัวน็อตสวยงาม สวยๆกันเลยนะคะ โครงสร้างเขาสวยทั้งคันเลย มาดูส่วนของเบาะกันบ้าง เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆนะคะ ไม่มีการช้ำใดๆเลย พื้นพรมสะอาดสะอ้านค่ะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ จะไม่อมความร้อนนะคะ ดูแลง่าย รักษาง่ายนะคะ มีกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ให้2ช่องซ้ายขวา แล้วก็มีตัวแขวนของให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มาดูตัวฝ้าเพดานกันบ้าง สวยๆเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการขีดเขียนใดๆเลย แม้แต่รอยยันก็ไม่มีนะคะ สภาพทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ มาดูส่วนของโครงสร้างด้านหลังด้านกระบะกันบ้าง ล้อที่ลูกค้าจะได้นะคะ เป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันค่ะ แม็กก็สวยๆนะคะ ไม่มีรอยสึกรอยหลอใดๆเลย ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทด้วย ส่วนของคานเลขคัสซียังเห็นชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบได้ว่ารถของเราเลขเครื่องเลขตัวถังตรงแน่นอน ลูกค้าซื้อไปสามารถจัดโอนได้แน่นอน 100% นะคะ ตัวคานต่างๆยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ เรารับรองได้ว่ารถที่เราเลือกมาให้ลูกค้านะคะ มาให้เลือกซื้อเนี่ย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาแน่นอน สวยๆเลยค่ะ ตัวแหนบทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคะล้ออะไรอยู่ครบเช่นกันค่ะ คานยังตรงๆอยู่เลยนะคะ มาดูส่วนของด้านท้ายกันบ้าง สำหรับเจ้า Revo ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว E นะคะ โลโก้ยังอยู่ครบนะคะ ไฮลักซ์ตัว E Revo อยู่ครบเห็นชัดเจนค่ะ มีติดตั้งตัวเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดนะคะ โคมไฟก็จะเป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้า โคมไฟไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆเลย กันชนด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ ตัวขึ้นจะเป็นสีดำค่ะ กันชนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถ สภาพสวยๆค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย ที่เปิดกระบะนะคะ ก็จะเป็นสี โครเมียมค่ะ สวยๆ ติดตั้งไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อม สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้พร้อมนะคะ สภาพแม็กก็สวยๆเลย แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอเลย สวยๆเลย เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะส่องให้ดูตัวคานด้านหลัง ช่วงล่าง สวยๆเช่นกันนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าตัวคานไม่มีสนิมขึ้นนะคะ ไม่มีการตัดแต่งตัวถังใดๆเลย โครงสร้างเขาเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ช่วงล่างสวยๆกันไปเลย มาดูตัวล้อนะคะ ส่วนของล้อฝั่งซ้ายกันบ้าง เช่นกันค่ะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กทั้ง4ด้านสวยๆค่ะ คานต่างๆอยู่เหมือนเดิม มาดูตัวน็อตฝั่งประตู ด้านหลังกันบ้าง สวยๆค่ะ มีลำโพงมาพร้อมด้วย ตัวเปิดประตูด้านหลังนะคะโซนนี้นะคะจะเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะคะ แล้วก็มีช่วงของเป็นผ้านะคะ จะเป็นผ้าแบบเดียวกันกับเบาะเลย ส่วนช่วงนี้นะคะจะเป็นสีตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพสวยๆลำโพงก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาดูตัวน็อตตรวจสอบตัวน็อต สวยๆค่ะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลยน็อตสวยๆทั้งคันเลยนะคะ กระจกด้านหลังโลโก้โตโยต้านะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ แผงประตู ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านข้างเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงามค่ะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สำหรับเจ้ารีโวคันนี้ น็อตสวยงามค่ะ มาดูน็อตอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง รับรองได้เลยนะคะว่าเจ้ารีโวคันนี้นะคะ 2.4G คันนี้ ไม่มีร่องรอยการตัดแต่งตัวถังใดๆเลย โครงสร้างเขาเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ทั้งคันเลย ลูกค้าสามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ โทรมาปรึกษามาพูดมาคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 0947426035 หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีค่ะ ต่อไปตุ๊กจะพามาดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้ารีโวคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ สภาพเครื่องยนต์ก็อย่างที่ลูกค้าได้เห็นเลย ตุ๊กจะค่อยๆซูมให้ลูกค้าดูนะคะ สภาพเครื่องก็จะแห้งๆนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็นสวยๆกันเลยนะคะ ตัวแต้มสีจากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานยังเห็นชัดเจนค่ะ รถเป็นรถปี 2016 นะคะ จดทะเบียนปี 2017 รถวิ่งใช้งานมาแล้วเพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง มาดูตัวน็อตซอกกระโปรงหน้ากันบ้าง ตัวน็อตสวยงามค่ะ ตัวน็อตอยู่ครบทุกอย่างเลย รอยเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะ รอยจุดทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมยังกลมๆอยู่โครงสร้างเขา เห็นชัดเจนค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ตัวน็อตยังกลมๆอยู่เลย เม็ดอาร์ตทุกอย่างกลมๆอยู่โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ มาดูน็อตอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง น็อตอยู่ครบทุกตัวค่ะ ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าเห็นชัดเจนนะคะ ติดตั้ง ABS มาพร้อมค่ะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้ มาสำรวจดูคานกันบ้าง คานด้านข้าง ด้านหน้า คานซ้ายขวานะคะ ยังเดิมๆเลยค่ะ รับรองได้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รถของเราอยู่ในสภาพสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานกันเลย มาพร้อมแบตเตอรี่ยูซ่านะคะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกติค่ะ มาสำรวจดูแผ่นเพจกันบ้าง แผ่นเพจนะคะยังสวยๆนะคะ ไม่มีการแกะการเกาใดๆเลย สามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้นะคะ บอกวันเดือนปีผลิตได้ สติกเกอร์มอก.ก็ยังอยู่ครบ โครงสร้างเข้าเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์สวยๆกันเลย ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4e ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 ค่ะ เครื่องยนต์ 150 แรงม้านะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 495,000 บาท มาพร้อมกับระยะการใช้งานเพียง 67,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามมาพูดมาคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 0947426095 หรือ @ID Line ตุ๊ก k.took23 นะคะ สะดวกเข้ามาดูรถก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีค่ะ รับรองได้เลยว่าเจ้ารีโวคันนี้สวยๆแน่นอนค่ะ ลูกค้าซื้อไปจะไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะคะ ที่สวยงามโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันค่ะ ห้องโดยสารที่สะอาดสะอ้านนะคะ ฟังก์ชันมาพร้อมมาเต็มนะคะ รับรองได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาทักมาสอบถามกับตุ๊กได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ค่าผ่อนค่างวด ลูกค้าสามารถออกง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กและไม่พลาดการรีวิวคลิปต่อๆไปของตุ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ